สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแยกทวิตนะคะ การแยกทวิตตรงนี้นะ ว่าควรแยกแบบไหนนะคะ นี่ คลิปที่แล้วอ้อยทำแยกตรงนี้ไปให้ดูแล้วนะคะ ก็คือเป็นการทวิตตรงเป้านะ แบบนี้ทวิตตรงเป้าค่ะ แต่สำหรับตรงนี้ถ้าใครอยากทำเพิ่มก็อย่างที่บอกอ้อยมาสอนในคลิปนี้นะคะ ก็คือการแยกตรงนี้ตรงเกล็ดเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะอยู่หน้าขาค่ะ อยู่หน้าขาสองฝั่งนะคะ ก็เท่ากับว่าทวิตตัวนี้จะเป็นหน้าสามหลังสามนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะคำว่าทวิตหมายถึงการที่เราเอาเส้นจีบเนี่ยมาชนกันอยู่ตรงกลางเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เย็บล็อกตรงนี้มันไว้ มันก็จะเปิดได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย โดยการทวิตเนี่ยเราสามารถออกแบบได้นะคะ โดยที่จะใช้ เป็นผ้าพื้น เป็นผ้าพื้น ตรงตัวนอกแล้วก็ต่อด้านในเนี่ยเป็นผ้าลายก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นลายที่มันแตกต่างกันนะคะ หรือสำหรับใครจะจะตัดเย็บเป็นข้างนอกเป็นผ้าลายทวิตพื้นก็ได้ หรือว่าขี้เกียจก็คือเอาผ้าชิ้นเดียวกันก็ได้ค่ะ จะเป็นลายหรือเป็นพื้นก็คือไม่ต้องต่อเท่านั้นเองนะ แต่การต่อเนี่ยเราต้องต่อให้มันเนียนเท่านั้นเองนะคะ ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะคะ แต่ในคลิปนี้อย่างที่บอกอ่ะ อ้อยจะมาสอนการแยกทวิตค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่อยากได้ตรงนี้ เราไม่อยากได้ตรงเป้า เราก็ไม่ต้องแยกมัน ก็คือมีแค่หน้าสองหลังสองก็ได้ ค่ะ ก็นี่นี่เป็นชิ้นหลังนะคะ นี่เป็นชิ้นหน้าค่ะ ก็ทำให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะเนี่ยอันนี้อ้อยปิดไว้นี่เป็นแบบนี้ ก็ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนข้างหน้าเหมือนข้างหลังนะคะ นี่ก็จะแยกออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่หน้าสามหลังสามค่ะ สอนละเอียดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้แบบตัวนี้ก็ตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า
จะเป็นแบบนี้ทวิตหน้าสามหลังสามนะ เราก็เพิ่มเข้าไปค่ะ เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้สมมติมีขอบนะ ตรงนี้เนี่ยเราได้ทวิตตรงนี้แล้วนะคะ นี่ทวิตนี่นะ แต่ทีนี้รู้สึกว่าทุกคนอยากได้ทวิตเพิ่มอีก อยากได้ทวิตเพิ่มตรงกลางนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็คือหน้าสามหลังสามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาอ้อยจะมาสอนแยกกันแยกนะคะ แยกแยกตรงนี้นะ ว่าแยกยังไงนะคะ อ่า เรามาดูกัน ถ้าสมมุติว่าใครเอาตัวนี้ก็จบแล้วนะ ตัวนี้จบแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำเพิ่มก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะทำเพิ่มไปได้เลยนะ อ่าสำหรับใครที่ผ้าพอ อ่า ตรงนี้เราก็ทำค่ะ ก็เหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้มีอะไร ก็คือขีดไปได้เลย ตรงนี้เกล็ดอยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ เกล็ดอยู่ที่ ใช้ใช้ทาบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้มามาทาบกันนะ เนี่ยจับจับริมของมันให้ตรงกัน แล้วก็ติ๊กปลายเกล็ดไว้ เราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ มันทัดไม่ถึง ขีดตรงถึงกันนะคะ อ่าขีดตรงถึงกันค่ะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าหลังทำเหมือนกันนี่ตรงนี้นี่ นี่นะคะจับมันให้ตรงกันเอาปลายเกล็ดน่ะแต่ตรงเส้นเนี้ยให้มันตรงกันเส้นกลางหน้านั่นเองพูดนะแล้วก็ติ๊กมันเกล็ดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะง่ายๆนะ แล้วก็อ่ะเราเห็นว่าจุดมันอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็ขีดตรงไปที่ปลายเกล็ดเลยค่ะ ทีนี้เราก็ตัดแยกมันตัดแยกนะตัดแยกทวิตค่ะนี่ตัดแยกจนถึงเส้นกลางนี่นะแต่เวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นนี้นะคะกิ้งเส้นเกล็ดนะแต่เวลาเราแยกเราแยกเส้นกลางนี่ อ่ะไปอ่ะทีนี้เราจะมาแยกทวิตตรงนี้กันนะคะแยกทวิตตรงนี้กันนะ นี่ค่ะ อ่ะตรงนี้เราห้านิ้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราวัดมาอ่ะไปวางตัดแยกออกมานะคะ แล้วเราก็วางเลยค่ะ อ้อยว่าตรงนี้เอากี่นิ้วดีตรงนี้มันห้านิ้วไง ตรงนี้เอา เอาแปดนิ้วไหมพอแล้วมั้งแปดนิ้วเนี่ย แปดนิ้วเอาสักแปดนิ้วค่ะแปดนิ้วหรือสิบนิ้ว ได้หมดนะ ฟังดูเยอะแต่ไม่เยอะนะ นี่เอาแปดนิ้วก็แล้วกันเอาน้อยหน่อย เอาน้อยกว่าตรงนี้ ตรงนี้มันกลาง หรือว่าใครจะเอาสิบสิบนิ้วก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท่าไหร่ดีอะตรงนี้มันห้านิ้วอันละห้านิ้วใช่ไหม อันนี้มันห้านิ้วเดี๋ยว มันก็สวยอยู่นะห้า จีบเอาสิบนิ้วเลยก็ได้อะเท่ากันเลย ถ้าใครผ้าไม่พอก็ขยับได้นะคะ สิบนิ้วนะเป็นห้านิ้วนะ มองดูเยอะแต่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวเพราะว่าตรงเนี้ยมันสองฝั่งไงมันก็ฝั่งละห้านิ้วเหมือนกัน นี่นี่มันสิบนิ้วไงมันฝั่งเดียวไง อ่ะติ๊กห้านิ้ว วัดสิบนิ้วสิบนิ้วนะคะ นี่ตรงนี้สิบนิ้วนะ แล้วตรงเนี้ยแบ่งครึ่งห้านิ้วนะคะเอาไว้เป็นเส้นกลางนะ นี่ค่ะ นี่จ้า หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้นะมันคือการทวิตนะคะไม่ใช่การหันจีบนะอันนี้คือการทวิตนะคะ นี่เราต้องจับมันอย่างนี้ค่ะ นี่มานี่จับมา มาชนกันเส้นกลางเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ติ๊กหัวท้ายไว้นะคะ ติ๊กหัวท้ายไว้นะ ติ๊กหัวท้ายไว้เนี่ยติ๊กทุกจุดเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ติ๊กมันไปเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วก็ติ๊กตรงเอวเนี่ยนะคะว่าตรงนี้มันตกตรงนี้เพื่อจะเอาชิ้นเนี้ยที่เราตัดเนี่ยมาวางค่ะมาวางทาบมาวางมาวางทาบนะคะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เอาตรงเนี้ยเส้นเนี้ยมาค่ะ เอาเส้นเนี้ยมานะเดี๋ยวเดี๋ยวจับนี่ก่อนมันต้องพับสองสองฝั่งอะนะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้อีตรงมาต่อมันจะได้ตรงนะคะตรงนี้เราก็จับชนเข้าไป จับชนเข้าไป เปลืองแบบใช้ผ้าหน้าหกสิบแทบจะเต็มเลยเนี่ย นี่ค่ะเอานี่จับมันชนอย่างนี้นะ อ่านี่นะอ่าเราจับชนอย่างนี้นะคะ เราจับชนไปอย่างนี้นะอ่าเราก็ติ๊กมันค่ะ ติ๊กหัวท้ายอย่างนี้ติ๊กไว้เนี่ยค่ะติ๊กตามจุดเนี่ยนะคะ แล้วเราก็แบมันออกมามันก็จะได้ตามเส้นเนี่ยค่ะที่เราติ๊กไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาเส้นเนี้ยมาวางมาวางแปะตามเส้นที่เรากำหนดไว้อะเนี่ยเนี่ยมันจะไม่ไปไหนนะคะ อ่าเส้นชายอยู่ตรงนี้ อ่าเส้นสะโพกอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็นี่เส้นเอวอยู่ตรงนี้เห็นนะมันก็จะไปเนี่ยค่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่แบบนี้ค่ะ นี่จ้านี่แบบนี้ ตรงนี้เราก็จับให้มันชนๆนะคะ นี่ค่ะจับให้มันพอดีนะนี่ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่ก็จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ตัดมันตามเส้นเส้นของกระดาษเดิมเนี่ยค่ะ ตัดมานี้เลย แล้วตรงนี้เราก็ เราก็ตัดชายมันเห็นปะมันก็จะตรงเป๊ะเลยค่ะถ้าเราติ๊กไว้เนี่ย เนี่ยอ้อยชอบพับอะชอบพับสองฝั่งเนี่ยเข้าหากันก่อนแล้วก็อย่างที่บอกอะต้องติ๊กอะเพราะอย่างที่บอกอะถ้าเราไม่พับอย่างนี้นะชายมันจะไม่ตรงตรงนี้มันจะเยื้องนะคะนี่หลังจากนั้นเวลาเรากิ้งก็อย่างที่บอกอะกิ้งเส้นนี้กิ้งเส้นในเนี่ย เนี่ยกิ้งเส้นในนะคะกิ้งเกล็ดกิ้งไงเนี่ยกิ้งกิ้งเกล็ดอะ กิ้งเกล็ดกิ้งเกล็ดตรงนี้นะเนี่ยเส้นนี้นะแล้วตรงนี้เวลาเราล็อกเราก็ล็อกสามนิ้วเหมือนกันค่ะเหมือนกับตรงตรงอีกชิ้นหนึ่งอะเนี่ยเย็บล็อกค่ะ เย็บล็อกนะคะเท่ากับว่าจะเป็นหน้าสามหลังสามส่วนไอ้ชิ้นนี้ทุกคนคงคงแปลกใจว่าทำไมมันถึงพับมาอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาอีกทีวิตมันจะมาชนกันอย่างนี้ไงอีกฝั่งหนึ่งเป้าอีกอีกอันหนึ่งอะไอ้กางเกงอะเพราะว่าเดี๋ยวเราตัดสองชิ้นไงไอเนี่ยตรงเนี้ยอยู่เนี่ยชิ้นหนึ่งเดี๋ยวอีกฝั่งมาอยู่อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นสามชิ้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันก็จะได้สามชิ้นนี่ไงเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะรวมกันก็จะเป็นหนึ่งชิ้นตรงนี้ และอีกสองฝั่งนี้ก็คือเนี่ยนี่นี่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งก็ไปอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวชิ้นหน้าชิ้นหน้าก็ทำเหมือนกันนะคะ แบบเดียวกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวทำแยกให้ดูอีกทีนะคะ ตรงเนี้ยก็คือแยกสิบนิ้ว จะเอาแปดนิ้วก็ได้นะ แล้วแต่นะ ก็คือแต่แต่ตรงเนี้ยแยกเท่าไหร่ก็คือแบบส่วนมากจะเอาเท่ากันอ่ะเออก็แล้วแต่ผ้าด้วยบางทีนะคือเราต้องขยับอ่ะแต่ถ้าเกิดเราไปวางเฮ้ยผ้ามันหน้าแคบอะไรเงี้ยเราก็ขยับมันเข้าไปได้ค่ะเนี่ยเราก็พับมันเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็วัดอ่ะวัดให้มันเท่ากันอ่ะแล้วเราก็จับแบบจับชนใหม่เท่านั้นเองนะคือตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องมาแปะตรงนี้ใหม่นะคะตัดตรงเนี้ยนะตัดทิ้งไปอ่ะแล้วก็ขยับเอาสกอตเทปขยับมันใหม่อ่ะทำใหม่นะคะอ่านี่ก็จะได้แล้วค่ะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้อ่านี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวอ้อยแปะไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำแยกชิ้นหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ อ่าเรามาดูชิ้นหน้ากันแบบชัดๆอีกครั้งนะคะตัวนี้นะอย่างที่บอกว่าแยกเราแยกทวิตอยู่ที่สิบนิ้วนะคะอ่าสิบนิ้ววัดออกมา จากเส้นเนี้ยที่เราแปะไว้เนี่ยชิ้นหน้าอยู่นะคะนี่สิบนิ้วค่ะ นี่นะคะสิบนิ้วแล้วก็วัดแบ่งครึ่งห้านิ้วไว้ก่อน สิบนิ้ววัดออกมาสิบนิ้วนะคะ แล้วก็วัดแบ่งครึ่งห้านิ้วอ่าตรงนี้ก็สิบนิ้ว วัดแบ่งครึ่งห้านิ้ว ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ ขีดตรงถึงกัน นี่ค่ะ หลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าอะไรที่เราแปะชิ้นแรกเนี่ยเราต้องจับมันเข้ามาชนกับเส้นกลางนี้ก่อนค่ะ เนี่ยการทำทวิตนะคะ นี่ค่ะจับมาชนก่อนค่ะ จับมาชนก่อน ก่อนที่จะอ่าหลังจากที่เราจับชนได้แล้วนะคะ อ่ะสมมุตินะนี่อ้อยวางไว้เนี่ยนะจับชนได้แล้วก่อนที่เราจะแปะชิ้นเนี้ย ก่อนที่เราจะแปะชิ้นเนี้ย ถ้าเราแปะไปเลยอ่ะเราจะไม่รู้ว่าชายมันอยู่ตรงกันหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจับเส้นนี้ก่อนเอาเส้นนี้นะเส้นที่เราวัดสิบนิ้วเนี่ยที่เราวัดเอาขีดออกมาเนี่ยจับพับมันก่อน จับพับมันก่อนนะคะอย่างนี้ จับเป็นเส้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราเราก็มาทาบไอ้ตรงเนี่ยเส้นเนี่ยกึ่งกลางเนี่ย เนี่ยจับมาทาบเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเราก็ติ๊กมันหัวท้ายค่ะติ๊กหัวท้ายไว้นะคะ เนี่ยติ๊กเนี่ยเนี่ยติ๊กมันทุกเนี่ยมีเส้นอะไรก็ติ๊กมันไปเนี่ย เอาจะติ๊กมันทุกเส้นเลย นี่ค่ะเราก็จะได้ตามจุดที่เราติ๊กไว้เนี่ย แล้วจากนั้นเราก็เอาเส้นเนี้ยที่เราตัดแยกออกมาเนี่ยค่ะ มาวางค่ะมาวางตามเส้นที่เราติ๊กเนี่ยอ่ะเอวมันอยู่เส้นนี้เราก็วางไป นี่ค่ะ วางไปนะคะ อ่ะเส้นชายอยู่เส้นนี้ เราก็วางไป เนี่ยเส้นเอวรู้สึกว่าเราจะทำมันมันเกินเกินไปเนี่ยมันมองดูชายไม่ balance กันเราต้องจับมันให้ดีนะคะเนี่ยอ่ะเส้นชายอยู่ตรงนี้เส้นเอวอยู่ตรงนี้เราก็จับมัน นี่ สกอตเทป สกอตเทปเป็นอะไร อ่ะเมื่อเราได้แล้วเราก็จับมาชนกันอีกทีนึง อ่ะเมื่อเราได้แล้วเราก็ตัดมันทิ้งค่ะที่เหลือนั่นนะคะ นี่จ้าเป็นแบบนี้ นี่ค่ะก็จับมันอย่างนี้นะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เจียนมันค่ะ แล้วก็แปะสกอตเทปไว้ก่อนก็ได้อ่ะจะได้รู้ หลังจากนั้นเราก็ตัดชายมันค่ะเนี่ยจับมัน แบบนี้ค่ะ นี่นะคะมันก็จะเปิดได้เห็นปะเปิดได้สองฝั่งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทวิตเขาเรียกว่าทวิตค่ะแบบเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็จะมาอยู่ตรงกลางก็จะได้ทั้งหมดสาม สามทวิตนะคะตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะล็อกล็อกล็อกสามนิ้วนะ ล็อกสามนิ้วค่ะ นี่ก็อย่างที่บอกว่ากิ้งกิ้งเส้นตรงเกล็ดนะ กลิ้งเกล็ดนะคะกลิ้งตรงเส้นในนี่นะที่เราทำเกล็ดไว้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแหละก็จะได้แล้วนะคะเนี่ยกระโปรง กางเกงกระโปรงทวิตค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ยเพราะว่าทำแบบ อืมนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้อ่ะถ้าทุกคน ก็น่าจะเข้าใจนะเพราะว่าอ้อยก็พยายามอธิบายเต็มที่นะเนี่ย <laughs> อธิบายแบบว่าเออดูไปอันไหนไม่เข้าใจก็ทักมาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นอ่ะอ่ะตัวเนี้ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ตามที่อ้อยวาดเนี่ยค่ะคือวาดไม่สวยนะแต่พอให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะหลังจากนั้นอ่ะมันจะมีมันจะมีเป็นยังไงอ่ะ เป็นกระโปรงทวิตอีกแบบหนึ่งอ่ะเคยไหมเคยเห็นไหมกระโปรงทวิตอ่ะที่มันเป็นที่มันเป็นแบบ แบบข้างหน้าก็เป็นแบบเป้าธรรมดาเนี่ยเป็นเป้าธรรมดาเนี่ยนะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะเขาจะจับแบบปล่อยอ่ะตรงเนี้ยจับปล่อยแต่ว่าชายไม่แยกเดี๋ยวอ้อยจะมีมาสอนนะคะ ชายไม่แยกเนี่ยตรงเนี้ยชายไม่แยกคือจับแค่ข้างบนแต่ชายอยู่เท่าเดิมก็เดี๋ยวมีสอนนะคะแต่คลิปหน้าเนี่ยอ้อยจะสอนเป็นการแยกเป็นการแยกจีบค่ะแยกจีบด้านข้างนะคะสำหรับใครที่จะเอาทวิต สำหรับใครที่จะเอาทวิตเดี๋ยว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 ว่าให้ดูก่อน สำหรับใครที่จะเอาทวิตอะทวิตแบบ เนี่ยตรงเนี้ยอ้อยจะไม่สอนแล้วนะเพราะว่าใช้ได้สำหรับตัวหน้านะคะตัวหน้าอ้อยจะมาสอนเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนที่รูปที่อ้อยดูอะกางเกงของเพื่อนอะอันนี้สวยอันนี้ก็สวยค่ะเป็นไม่เอาจีบเป็นทวิตแบบนี้แต่จะเอาเป็นจีบหันข้างแทนเนี่ยสมมุติว่าตรงนี้ทวิตนะคะ อ่ะตรงนี้ของเพื่อนเนี่ยกางเกงของเพื่อนเห็นปะที่อ้อยให้ดูน่ะและตรงนี้เขาจะเป็นสามจีบค่ะเป็นสามจีบนะคะ เป็นสามจีบเห็นนะเนี่ยโว้ย วาดไปเนี่ยแล้วก็ล็อกล็อกสามนิ้วสามนิ้วเท่ากันหมดเลยเนี่ยล็อกตรงเนี้ยตรงนี้เป็นสามจีบมันจะเป็นจีบที่ที่หันไปทางข้างอะค่ะอันนี้หน้าหลังนะอันนี้จะมาสอนคลิปหน้าจะมาสอนแบบนี้นะคะเหมือนกางเกงของเพื่อนที่อ้อยขึ้นรูปให้ดูนะคะคลิปหน้าจะสอนอันนี้นะแต่ว่าตรงทวิตเนี่ยอ้อยจะไม่สอนแล้วนะเพราะว่าใช้แบบเดิมแยกแบบนี้เลยค่ะเพียงแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นแยกจีบอีกแบบนึงเท่านั้นเองคือไม่แยกทวิตแบบนี้จะมาแยกเป็นสามจีบทั้งหน้าทั้งหลังนะคะก็ลองติดตามคลิปหน้านะคะก็คือสรุปว่ากระโปรงทวิตอ่ะมันจะมีทั้งหมดสี่ สี่คลิปค่ะคือคลิปแม่แบบ คลิปแม่แบบคืออันนี้นี่ที่อันเนี้ยใครอยากตัดแบบธรรมดาก็ตัดไปได้เลยไม่ต้องยุงต้องแยกอะไรทั้งนั้นแหละคือสร้างแบบนี้เลยค่ะก็คลิปที่สองเป็นอันนี้แล้วคลิปที่สามจะเป็นแบบผันจีบข้างหน้าหลังแล้วคลิปที่สี่ก็คือจะเป็นคลิปของที่อย่างที่บอกอ่ะคือการแยกทวิตเหมือนกันแต่ไม่แยกถึงชายนะคะอ่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งแพทเทิร์นกับอ้อยก็ตามช่องทางนี้เลยค่ะก็สั่งมาได้นะคะใครมีไซส์อะไรก็ คืออยากสั่งอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกงกางเกงป้ายนะคือรับทำทุกอย่างเลยค่ะทั้งชุดจัมสูทเดรสเสื้อ ก็ add ไลน์มาตามนี้ค่ะส่งรูปส่งไซส์มาให้ดูค่ะก็ราคาก็เดี๋ยวมาบอกไว้ในไลน์นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ